สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ท่าเรือบางโพนะฮะ ข้างๆก็เป็นทางขึ้นลงของสถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บางโพนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวงาน Bangkok Design Week สองพันยี่สิบหก ที่ท่าเรือบางโพนะครับ นิทรรศการเนี่ยก็จะอยู่ข้างบนนะฮะ ก็จะอยู่ในโซนที่เป็นดาดฟ้าจุดชมวิวนะฮะ แล้วก็มีโซนที่อยู่ด้านในของข้างบนด้วยนะฮะ ด้านหน้าก็เป็นท่าเรือนะฮะ ตอนนี้ก็มีเรือไฟฟ้าธงม่วงไทยสมายโบ๊ทปลายทางท่าสะพานพระนั่งเกล้าเข้าจอดเทียบท่าพอดีนะฮะ แล้วก็ มาขึ้นที่ตรงนี้เลยนะครับ จริงๆผมมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ แต่เมื่อวานเขาปิดนะฮะ พอผมดู จากรถไฟฟ้าลงมานะฮะ เห็นคนมาเยี่ยมชมนะฮะ ว่าเขาเปิดนะครับ ก็เลยรีบลงจากรถไฟฟ้ามาเลยนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ก็จะมี นิทรรศการที่สวยงามนะฮะ และที่สำคัญนะฮะ ข้างบนนี่วิวสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็จะได้เห็นวิวของแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ และที่สำคัญมาเวลานี้ก็ถือว่าดีสุดๆนะฮะ เพราะว่าเราก็จะได้เห็นพระอาทิตย์สวยๆนะฮะ ยามเย็นนะฮะ พระอาทิตย์อัสดงตกดินนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นรัฐสภาเกียรติกายนะครับ ก็มี ภาพลายเส้นต่างๆนะฮะ มีเขียนนะครับ มีรูปเรือ รูปสะพานที่อยู่ตรงนู้นนะฮะ สะพานพระรามหกนะครับ เรือไฟฟ้าเพิ่งวิ่งออกไปนะฮะ ไทยสมายโบ๊ทนะฮะ แล้วก็มีเรือด่วนธงส้มนะฮะกำลังจะวิ่งมานะครับ ก็เป็นเก้าอี้ไม้นะครับ นี่นะฮะ โอ้โห รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ก็วิ่งมาพอดีนะฮะ เข้าจอดสถานีบางโพนะครับ ก็เป็นมุมหนึ่งที่สวยนะฮะ ในการถ่ายรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ถ่ายเรือ ถ่ายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในกันก่อนนะฮะ โอ้โห ข้างในนี่แอร์เย็นเจี๊ยบมากนะครับ ข้างนอกนี่ร้อนนะฮะ อากาศข้างนอกตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะประเทศไทยของเราก็กำลังจะเข้าสู่ฤดูร้อนนะฮะ ก็จะมีภาพวาดศิลปะสวยๆนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปสัตว์นะฮะสิงโตยีราฟรูปช้างรูปวัวนะฮะ มีรูปซันตาคลอสกับกวางเรนเดียร์นะฮะแล้วก็มีเจดีย์ด้วยนะครับ เป็นคริสต์มาสสไตล์ ไทยๆนะฮะ มีภาพซันตาคลอสนะฮะกับมนุษย์สีเขียวนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นย่านแถวๆบางโพนะฮะย่านแถวๆนี้นะครับ เป็นสถานที่ต่างๆนะ ข้างในนี่ไอเย็นเจี๊ยบนะฮะข้างนอกนี่ร้อนมากนะเพื่อนๆดูสิ แดดจ้านะครับตอนที่ผมมาก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งนะฮะ เรือธงส้มก็วิ่งเข้าจอดท่าบางโพนะฮะไปทางสาทรสะพานตากสินนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรถไฟฟ้าให้เพื่อนๆได้เห็นสักขบวนหนึ่งนะฮะ ก่อนที่ผมจะกลับนะครับ นู่นนะฮะก็มีเรือบรรทุกดินกำลังวิ่งมานะฮะ ก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะครับสำหรับเรือบรรทุกดินนะฮะ นี่นะครับเรือด่วนธงส้มนะฮะเพิ่งออกจากท่าบางโพนะฮะปลายทางท่าสาทรนะฮะเชื่อมต่อกับสถานี บี ที เอส สะพานตากสินนะครับแล้วก็มีเรือบรรทุกดินกำลังวิ่งมานะฮะก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงอยุธยาเลยนะฮะโอ้โหวิ่งมาสองลำเลยนะฮะสำหรับเรือบรรทุกดินนะครับ ฝั่งนี้ก็มีเรือบรรทุกดินนะฮะกำลังวิ่งอยู่นะฮะ นี่นะฮะ ก็เป็นมุมที่สวยงามนะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นทางด่วนนะฮะที่ไปถนนกาญจนาภิเษกตะวันตกนะฮะ เป็นทางด่วนที่วิ่งมาจากหมอชิดจตุจักรนะครับ ก็จะวิ่งคู่ขนานกับรถไฟสายใต้นะฮะ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที วิ่งมาพอดีนะฮะ ก็เป็นมุมที่สวยงามนะฮะในการถ่ายรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะฮะวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเข้าจอดสถานีบางโพนะครับ นี่นะฮะ ก็สำหรับนิทรรศการนี้นะฮะเขาก็จะจัดแสดงไปจนถึงวันอาทิตย์ที่แปดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้านะฮะก็อยู่ไปจนถึงวันเลือกตั้งเลยนะครับ มีเรือด่วนกำลังวิ่งมานะฮะเรือด่วนเจ้าพระยานะครับ วิ่งเข้าจอดที่ท่าเกียรติกายนะฮะจากนั้นก็จะมาเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่ท่าบางโพนะครับ นู่นนะฮะรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที นะครับวิ่งข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเข้าจอดสถานีบางโพนะฮะ สวยงามสุดๆนะฮะวิ่งสวนกันสองขบวนเลยนะฮะขบวนหนึ่งไปท่าพระอีกขบวนหนึ่งไปรัชดาลาดพร้าวหลักสองนะครับ นี่นะฮะสวยงามสุดๆนะฮะ ก็เป็นมุมที่ถ่ายรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เห็นวิวสวยๆของพระอาทิตย์ยามอัสดงนะฮะยามเย็นนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศประมาณนี้นะฮะก็ ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ